สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรภัสสรณ์ ไฮงาม รหัสนักศึกษา หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ นะคะ วันนี้เราจะมาทำข้อ ห้า กันนะคะ ก็คือเขียน เอส คิว แอล ลบวิดีโอเรื่องที่มีผู้เช่าน้อยที่สุดนะคะ อันดับแรกก็จะมาทำการ connect ระบบฐานข้อมูลเราก่อน จากนั้นเราก็จะมาทำการลบข้อมูล ของวิดีโอที่ผู้เช่าน้อยที่สุดนะคะ โดยจะใช้คำสั่ง delete e t delete นะคะ แล้วก็ from from delete from rental rental นะคะ rental delete from rental แล้วก็ where w h e r e where video number นะคะ video number underscore number where video number โดยเราจะทำการดูว่าวิดีโอเรื่องไหนมีผู้เช่าน้อยที่สุดจากการ in แล้วก็ select นะคะ select select เพื่อจะดูว่าวิดีโอเรื่องไหนผู้เช่าน้อยที่สุดนั่นเอง select video number underscore number select video number นะคะ โดยเราจะ from จากตาราง rental นั่นเอง from rental from จากตาราง rental นะคะ ก่อนเราจะก่อนเราจะมาเข้าเงื่อนไขที่เราจะเช็คว่ามันเป็นเรื่องไหนที่มีจำนวนผู้เช่าน้อยที่สุด เราจะมาทำการ group by กันก่อนนะคะ group by group by ตัว video number นั่นเอง video underscore number จากนั้นเราจะทำการเข้าเงื่อนไขเพื่อจะเช็คกันนะคะว่าวิดีโอเรื่องไหนมีผู้เช่าน้อยที่สุด โดยการใช้เงื่อนไข having นั่นเอง having having แล้วก็เขานะคะ เพื่อที่จะได้นับว่าเรื่องไหนน้อยที่สุดนั่นเอง เขา star from แล้วก็เท่ากับ select นะคะ เท่ากับ underscore select เราจะเข้าเงื่อนไข เราจะเข้าเงื่อนไขมาเช็คว่าตัวไหนผู้เช่าน้อยที่สุดก็จะเป็น select Select T E select โอ้โอ้ select select กดแน่เลย select etc อ่ะ select แล้วก็ เป็นตัว min นะคะ เพื่อที่จะเราจะได้ดูว่าคนเอ่อผู้เออเรื่องไหนผู้เช่าน้อยที่สุด select min เสร็จปุ๊บก็เป็นตัวเขาเหมือนเดิม เขา star from นั่นเอง เขาเขา star ใช่ แล้วก็วงเล็บ star นะคะ อ่ะเขา star จากนั้นเราก็จะมา from from กัน F R O M from เราจะ from จาก rental from จากตาราง rental กันค่ะ rental แล้วก็จะมา หลังจากเรา from เสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำการ group by กันนะคะ group by O U P group by group by ตัว video number video number video แล้วก็ underscore number นะคะ โอเค video underscore number แล้วเราก็จะทำใส่เครื่องหมายปิด แล้วเราก็จะมาปีกาปิดอีกรอบ เอ้ยใส่วงเล็บปิดอีกรอบนึงนะคะ ทีนี้เราจะมาลองเช็คกันนะคะว่าได้ไหมเอ่ยเราจะทำการ delete ออกไป อ่ะ เราทำการ delete ออกไปสาม row นะคะสาม row ในตาราง rental ลองมาเช็คดูกัน ตาราง rental โอเค อ่ะ ก็คือเรียบร้อยนะคะ ลบออกไปสาม row เพราะว่ามันน้อยที่สุด ถัดมาก็จะมาลองดู อ่ะ หรือว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราจะลองรันให้ดูกันนะคะว่าตัวเนี้ย ตอนแรกแล้วมันมีทั้งหมดกี่อัน ก็คือเราทำการ rollback B A C K rollback
เราทำการ rollback ค่ากลับนะคะ อ่า เราทำการ rollback เสร็จปุ๊บ เราจะมาดูกันนะคะว่าตาราง rental เนี่ยมีทั้งหมดกี่อัน อ่ะ ก็คือจะมีทั้งหมด สาม อันนะคะ เป็น video number อันนี้ แล้วเมื่อเราทำการรันค่า delete เข้าไป อ่ะ มันจะลบทั้งหมดสามลบทั้งหมดสาม row เท่ากับว่ามันจะลบทั้งหมดในตาราง delete เลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ